เอาละครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีผู้รอดชีวิตในเกม Last Day on Earth กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Lucky สายฟรีอีกเช่นเคยนะครับมา ดูการพัฒนาที่ฝั่งถิ่นฐานนะครับผม ในความคืบหน้าของเราที่ทำไปเรื่อยๆนะครับความคืบหน้าฝั่งถิ่นฐานของเราก็จะ เข้าไปสู่ สถานีต่อไปในโหมดสำรวจนะครับก็คือสถานีรถไฟเก่านะครับ เขาให้ปลดล็อกโดยการสร้างศูนย์บัญชาการเลเวล3นะครับเราก็ไปจัดเลยครับเราไปหาของมาครบหมดแล้วนะครับ ศูนย์บัญชาการระดับเลเวล3นะครับได้สิไม่ใช่ปัญหานะครับเรื่องแค่นี้สายฟรีเราทำได้อยู่แล้วนะครับเราก็ไปเปิดกล่องกันเลยนะครับว่าเราจะ ไปได้ถึง กี่กล่องครับสำหรับหน่วยที่เราปั้นมากับมือเนื้อเน้นๆนะครับผม ในการอัพตัวละครของผมนะครับของก็น้อยก็ค่อยๆอัพไปนะครับแต่ใจจริงก็อยากจะอัพหมดทุกตัวนะครับเพราะผมดูแล้วว่า ตัวละครแต่ละตัวมีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับน่าจะมีแบบชนะทางแพ้ทางด้วยนะครับผม ที่ถิ่นฐานนี้แต่ก่อนผมก็ไม่ค่อยสนใจนะครับแต่ มาดูถ้าเราดันขึ้นไปสูงๆแล้วเราก็เหมือนเราไปปล้นเลยนะครับของก็จะได้มาเรื่อยๆนะครับในการออกสำรวจนะครับได้เป็นรายวันนะครับ ของจะได้ฟูนะครับจริงๆแล้วของผมไม่เคยฟูไม่เคยล้นบ้านเลยนะครับใช้อย่างเดียวนะครับได้มาใช้ไปได้มาใช้ไปนะครับผม เหมือนกับคอมเมนต์หนึ่งนะครับคอมเมนต์บอกว่าหาเช้ากินค่ำครับมันใช้หมดจริงๆครับต้องไปหามาใหม่นะครับ ไม่งั้นเราจะไม่ผ่านนะครับผมทั้งอีเวนต์ทั้งภารกิจอะไรมาให้ทำเยอะแยะนะครับ ก็ดันกล่องไปเรื่อยๆครับดันไปดันมาสรุปแล้วนะครับก็ยังดีหน่อยนะครับยังสามารถดันถึงกล่องรายวันนะครับ เพราะว่าตัวละครเราก็ยังไม่ค่อยเจ๋งสักเท่าไหร่นะครับเท่าที่ผมดูแล้วก็มีแค่นี้นะครับ ต้องไปอัพต่อไปเรื่อยๆนะครับ สรุปแล้วก็ดันไปจบอยู่ที่8กล่องนะครับไปต่อไม่ไหวนะครับตัวละครของเรานะครับ ค่อยเป็นค่อยไปครับฝั่งถิ่นฐาน ของฟรีครับทุกเช้ารับได้ตลอด คุ้มครับแบบนี้ ส่วนต่อไปนะครับก็เป็นโครงสร้างฝั่งถิ่นฐานที่ทำแบ่งห้องไว้นะครับ ทำห้องใหญ่ๆไว้ของยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับโล่งโล่งมากนะครับผมดูจากสภาพแล้วนะครับ มีพื้นที่ว่างเยอะมากนะครับ แต่มันก็ยังทำงานเล็กๆน้อยๆให้ผมได้อยู่นะครับเพื่อที่จะปลดล็อกภารกิจหรือว่า จุดต่างๆที่มันจะติดขัดตรงไหนให้เราดันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็พยายามทำไปเรื่อยๆอยู่นะครับค่อยๆเก็บสะสมไปครับผม ส่วนต่อไปก็จะมาอัปเดตอีเวนต์นะครับฤดูหนาวแห่งความสิ้นหวังนะครับผมก็ทำต่อท่อทำตกแต่งบ้านไปน่าจะเหลือบ้านอยู่ที่2หลังนะครับล่าสุดตอนนี้นะครับขาดไฟสีแดงครับผม หายากมากครับผมไม่แน่ใจว่าไปหาได้ที่ไหนบ้างนะครับขนาดไปเปิดกล่องที่ฟาร์ม ก็ยังไม่ได้กับเขานะครับได้แต่สีที่มันซ้ำกันมานะครับ เหลืออีกแค่3วันนะครับผมจะจบได้หรือเปล่านะครับสิ่งที่อยากได้อีกชิ้นหนึ่งก็น่าจะเป็น กล่องที่อยู่ใต้ต้นคริสต์มาสนะครับผม น่าจะเป็นอาวุธปืนที่สามารถเติมได้นะครับผมยังไม่มีใช้เลยยังไม่เคยได้ใช้ด้วยนะครับผม ใครที่ทำไปถึงไหนแล้วก็ มีเทคนิคหรือมีอะไรแนะนำก็แนะนำกันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ